มีการพูดถึงตัวเต็งของศึก Royal Rumble ปี 2024 ออกมานะ ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ซึ่งเราจะมาดูรายตัวกันเลยในคลิปนี้ครับ ว่าจะมีใครกันบ้างและแนวโน้มที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ย้ำว่านี่เป็นข้อมูลจากสื่อต่างประเทศที่นำมาเล่าให้ฟังกัน มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ศึกใหญ่ Royal Rumble จะจัดขึ้นในวันที่ 27 มกราคมนี้แล้วนะฮะ ทางบ้านเราก็จะได้รับชมในเช้าวันถัดมาทาง WWE Network ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะสิ่งที่น่าสนใจคือผู้ชนะในแมตช์ 30 คนครับ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเลยนะฮะ มีการเปิดเผยตัวเต็งออกมาฝั่งละ 5 คนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ว่ามีใครกันบ้างนะฮะ ไล่มาจากอันดับที่ 5 ก่อนเลยครับมีแนวโน้มมองว่าเป็นแรนดี้ออตันนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าแรนดี้ออตันเพิ่งจะหายเจ็บกลับมา หลังจากที่หยุดพักไปนานปีกว่าๆครับ ตอนนี้แรนดี้ออตันกลับมาและเขาเป็นนักมวยปล้ำระดับ top card แน่นอนอยู่แล้วครับ มีแฟนๆให้การสนับสนุนกันมากมายทั่วโลก และมาในครั้งนี้ก็ดูเป็นฝ่ายธรรมะซะด้วยแรนดี้ออตันยังมีเนื้อเรื่องที่ค้างคาอยู่กับโรมันเรนครับ โดยในศึก Royal Rumble เนี่ยเขาถูกใส่ชื่อมาเป็น 1 ใน 3 นักมวยปล้ำที่จะขึ้นชิงแชมป์กับเรนนะร่วมกับ AJ Styles และ LA Knight ในแมตช์สี่เส้า มีข่าวหลุดมาเบื้องหลังนะครับว่าตอนแรกแรนดี้ออตันจะต้องเจอกับเรนตัวต่อตัว แต่ว่าสภาพร่างกายของแรนดี้ออตันยังไม่พร้อม 100% นะฮะ อีกอย่างหนึ่งสมาคมก็มองว่าการปะทะกันของท่านหัวหน้าเผ่ากับแรนดี้ออตันซึ่งมีความแค้นกันมานาน และเป็นส่วนหนึ่งที่ออตันต้องบาดเจ็บเนี่ยเนื้อเรื่องนี้น่าจะขายได้ต่อไปอีกยาวๆ ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าใน Royal Rumble ครับแรนดี้ออตันมีแมตช์อยู่แล้วอย่างที่เราได้บอกไปนะคือการปล้ำชิงแชมป์สี่เส้า ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีการสร้างเนื้อเรื่องให้เขามาในแมตช์30 คนอีกครั้ง คนต่อมาถูกวางให้เป็นตัวเต็งอันดับที่ 4 ครับ LA Knight นะฮะก็เช่นเดียวกับ Randy Orton แต่ดูว่าสถานการณ์ของ LA Knight เนี่ยจะมีแรงผลักดันที่ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ไฟแรงในปี 2023 ปีที่แล้ว ถึงอายุของเขาจะไม่ได้น้อยแล้วนะฮะแต่ใน WWE เขาก็ยังถือว่าไม่ได้มีผลงานอะไรมากนะแชมป์ก็ยังไม่เคยได้สักเส้นเลยในค่ายหลักแต่ด้วยลีลาท่าทางผลงานที่ฝากเอาไว้จนเป็นที่จดจำให้กับแฟนๆ ในช่วงปีที่แล้วครับ สมาคมเล็งเห็นความสำคัญของ LA Knight และผลักดันขึ้นมาอยู่ใน spot เด่นๆ ของรายการ หรืออาจจะเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble Match 30 คน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ LA Knight ก็เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงกับโรมันเรนในแมตช์สี่เส้าเหมือนกันนะเหมือนกับแรนดี้ออตันเพราะฉะนั้นจะทำแบบนี้ก็ต้องสร้างเนื้อเรื่องเพิ่มเติมกัน ถูกวางตัวไว้เป็นอันดับที่ 3 ครับโคดี้โรดนะครับนักมวยปล้ำที่เคยท้าชิงแชมป์กับโรมันเรนและเคยเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble 30 คนมาแล้วในปี 2023 แต่เขาทำไม่สำเร็จนะฮะ พอเจอกันในคู่เอกของ WrestleMania เนี่ยโคดี้โรดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แฟนๆเนี่ยตกใจกันอยู่ไม่น้อยครับ เพราะว่าตัวของโคดี้โรดเองก็ถูกผลักดันเต็มๆแล้วจากการที่เขาย้ายสู่ WWE อีกครั้งหลังจากแยกทางกับสมาคมที่ตัวเองเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งอย่าง All Elite Wrestling เหมือนว่าทุกอย่างมันจะพร้อมแล้วครับสำหรับโคดี้โรดแต่ยังไม่ใช่นะฮะจนมาถึงปี 2024 โคดี้โรดยังคงเป็นนักมวยปล้ำแนวหน้าของสมาคมและยังเป็นฝ่ายธรรมะตัวต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือเขาจะเป็นคนที่จบเนื้อเรื่องกับโรมันเรนในปีนี้ให้ได้ ก็จะต้องชนะใน Royal Rumble และไปต่อที่ WrestleMania และแน่นอนครับโคดี้โรดได้ประกาศเข้าร่วมใน Rumble ครั้งนี้แล้ว ตัวเต็งอันดับที่ 2 มาแปลกหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะงงนะนี่คือกุนเทอร์ ถึงชื่อของเขาจะไม่ค่อยได้พัวพันในคู่เอกรายการหลักๆเท่าไหร่ แต่กุนเทอร์คือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนปัจจุบันครับ และครองแชมป์มาอย่างยาวนานเลย 580 กว่าวันแล้ว ซึ่งนี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดานะฮะ มันเป็นการทำลายสถิติ เป็นการครองแชมป์อินเตอร์สมัยเดียวที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็เป็นน้องๆโรมันเรนที่ถือแชมป์ Undisputed Universal นั่นแหละและยังไม่มีท่าทีว่ากุนเทอร์จะเสียแชมป์ง่ายๆด้วยครับ แรงผลักดันจากหลังฉากของกุนเทอร์เนี่ยก็มีมาอย่างหนักแน่นเลยนะฮะจากทีมบริหาร แสดงให้เห็นว่าเขาจะยังคงถือแชมป์ต่อไปครับ และใน Royal Rumble ยังไม่ได้ประกาศแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้อยู่แล้วครับที่แชมป์อินเตอร์อย่างกุนเทอร์จะเข้าร่วมในแมตช์30 คนด้วย อันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตนะว่าจะมีประกาศอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามครับถือว่าพลิกโผเลยทีเดียวนะที่กุนเทอร์มาอยู่ในอันดับที่2และอันดับที่ 1 ครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนักมวยปล้ำรายใหม่หน้าเก่าของ WWE นะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวในครั้งนี้กับสมาคมเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ นับตั้งแต่ศึก Survivor Series War Game พฤศจิกายนปี 2023 นะ CM Punk ยังไม่ได้มีแมตช์จริงๆ จังๆ ในรายการประจำสัปดาห์เลยด้วยซ้ำแต่ด้วยชื่อเสียงเก่าๆครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ CM Punk ถูกมองเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble ซึ่งก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะฮะถึงเขาคนนี้และแน่นอนว่า CM Punk ได้เปิดศึกกับเซธโรลลินโดยการทำ promo ต่างๆ สาดกันไปกันมาครับ แถมคิดบทกันเองด้วยนะฮะ จากความคับแค้นส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนสนใจมากมายครับ และถ้า CM Punk เป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble จริงๆ พุ่งเป้าไปที่การชิงแชมป์กับเซธโรลลินแน่นอน เพราะว่าเขาก็ได้มีการพูดพาดพิงกันไปหลายรอบแล้วครับ และทางด้านเซธฟริกกิ้งโรลลินเองก็ถือแชมป์ World Heavyweight อยู่ ที่ผมพูดไปทั้งหมด 5 คนนี้นะก็คือ top 5 ตัวเต็งผู้ชนะในศึก Royal Rumble ฝ่ายชายปี 2024 ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีอีกหลายๆ คนนะที่เป็นตัวเด่นตัวดัง แล้วก็ยังมีโอกาสอยู่ เพียงแต่ไม่ได้ถูกวางให้เป็น top 5 จะมีใครบ้างเดี๋ยวผมจะมาลองเจาะลึกรายตัวกันนิดๆหน่อยๆนะ ก็จะมี The Rock ครับนักมวยปล้ำระดับซูเปอร์สตาร์เลยนะ ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยเป็น top card ของสมาคม แต่ในปัจจุบันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นนักมวยปล้ำขาประจำก็คงไม่ใช่ครับ เพราะว่า The Rock มาได้แค่เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น งานหลักๆเขาอยู่ในฮอลลีวูดนะเป็นดารานักแสดงพิธีกรเยอะแยะไปหมดนะฮะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่งานเยอะมากๆ แล้วโอกาสที่จะมาปรากฏตัวในวงการมวยปล้ำเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ The Rock มาแล้วนะใน อีเวนต์พิเศษของศึก Raw ครับชื่อว่า Day One ในช่วงปีใหม่ แฟนๆ ก็ให้การตอบรับกันอย่างล้นหลาม ได้มีการพูดถึงโรมันเรนด้วยนะฮะ ถึงจะไม่ใช่การ promo เต็มๆ segment อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอพูดถึงแล้วเนี่ยแฟนๆ ก็คิดไปได้อยู่ดี ว่า The Rock จะต้องมามีเนื้อเรื่องอะไรกับโรมันเรนหรืออาจจะเป็นการจบเส้นทางแชมป์ของเรนในศึก WrestleMania ที่ครองมาอย่างยาวนาน และ top card ในสมาคมหลายๆ คนก็ผิดหวังกันไปหมดแล้วนะฮะจะเหลือก็แต่ The Rock มีความสัมพันธ์กับโรมันเรนอยู่แล้วในทางสายเลือดและความเป็นซามัว แต่ปัจจัยหลักๆที่ The Rock ไม่ได้ติดอยู่ใน top 5 ของการคาดเดาครั้งนี้นะฮะก็เนื่องจากตารางงานของเขาเนี่ยแหละ The Rock ไม่ได้ปรากฏตัวเยอะแน่นอนครับมาได้เป็นครั้งคราวเท่านั้น ต่อให้เป็นศึก WrestleMania เนี่ยก็ขอคิวยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาในศึก Royal Rumble อีกอาจจะยากขึ้นไปอีก ก็เลยต้องดูเป็นประเด็นไปนะฮะ1คือ The Rock จะมาใน WrestleMania จริง ๆ หรือไม่อันนี้ก็ยังไม่แน่นอน และ 2 คือถ้ามาแล้วเนี่ยเขาจะใช้เนื้อเรื่องแบบไหนในการเข้าไปใน WrestleMania ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องชนะใน Rumble เท่านั้น คนที่ถูกพูดถึงลดหลั่นลงมานะครับก็คือดรูแม็กอินไทร์ก็ยังมีความเป็นไปได้ครับที่แม็กอินไทร์จะกลายเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble ปีนี้ถึงจะน้อยกว่าคนที่กล่าวมาข้างต้นก็ตาม แต่แม็กอินไทร์ครับมีความคับแค้นใจที่ยาวนานกับทีม Bloodline นะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงที่ล้มเหลวมาแล้วกับโรมันเรนสิ่งสำคัญที่จะชี้วัดอนาคตของดรูแม็กอินไทร์ได้ก็คือเรื่องสัญญาครับตอนนี้เนี่ยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงแล้วนะฮะเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นและไม่ถึงศึก WrestleMania ด้วย ซึ่งถ้าตามจากข่าวตอนนี้ครับแม็กอินไทร์ไม่สนใจที่จะต่อสัญญาด้วยนะหรือว่าง่ายๆก็คือใกล้จะออกจากสมาคมแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นครับเราก็ต้องมาดูว่าสมาคมจะเอายังไงต่อไปนะฮะสัญญาตัวนี้อาจจะบ่งชี้เลยว่าแม็กอินไทร์จะเป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble เพื่อการันตีในการขึ้นสู่ WrestleMania และอีกคนหนึ่งครับที่มีแฟนๆถามถึงกันมากมาย แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นพาร์ทไทม์แล้วคือบร็อกเลสเนอร์นะฮะบร็อกเลสเนอร์หายไปตั้งแต่ในศึก SummerSlam ครับช่วงเดือนสิงหาคมปี 2023 แล้วก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยหลังเขาจบเนื้อเรื่องกับโคดี้โรดมีการคาดเดาว่าบร็อกเลสเนอร์จะเข้าร่วมในศึกใหญ่ๆ เพราะว่าสัญญาของเขายังไม่หมดและมีกำหนดการต้องปรากฏตัวอีกแน่นอนใน WWE ก็จะเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่างเช่น WrestleMania หรือไม่ก็ Royal Rumble บร็อกเลสเนอร์มีโอกาสปรากฏตัวสูงมากๆครับในศึกนี้แต่ถ้าจะมองถึงการเป็นผู้ชนะเนี่ยไม่ได้ติดอยู่ใน top 5 นะฮะ เนื่องมาจากว่าบร็อกเลสเนอร์ก็หายหน้าหายตาไปนาน และสัญญาของเขาก็ปล้ำเป็นพาร์ทไทม์ด้วย ถ้าไปเทียบกับเนื้อเรื่องที่บิวกันมาเข้มๆในศึก Raw หรือ SmackDown เนี่ยบร็อกเลสเนอร์ก็ดูจะยังห่างกับเนื้อเรื่องการชิงแชมป์อยู่เยอะพอสมควร ก็ทีแรกกะจะพูดถึงฝ่ายหญิงไปด้วยเลยในคลิปนี้แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยวจะแยกทำฝ่ายหญิงเอาไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะ ก็รอติดตามชมกันได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ช่วงนี้มีแต่ Royal Rumble แน่นอน วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ